วันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายปราโมทยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วย ดอกเตอร์อาทิตย์สุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นายอนุวัฒน์โพธินาม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นายวัฒนามังทิสาร รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ผู้อำนวยการสำนัก กอง ผู้เชี่ยวชาญ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน โดยอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พร้อมทั้งนำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี จากนั้นได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ห้องประชุม สองแปดศูนย์หนึ่ง อาคาร สอง ชั้น แปด กรมพัฒนาที่ดิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร